หล่อที่สุดในโลก เจมส์ รักเจมส์ค่ะสู้ๆอุ้ย ให้หัวใจ
อ้าวลูกคลิปเบี้ยว
อ่ะ
อะไรนะ
ไม่อยู่นานไม่
เลิกเลิก
ไม่น้องเจมส์ไม่อยู่
ก็เดี๋ยวไม่ได้มายาวพอเปิดเทอมก็ไม่ได้มาเลยสิ เดี๋ยวเว้นหยุดหยุดแล้วขัตฤกษ์
หนี หนีหนีเด็กเหรอ
อีกอาทิตย์หนึ่งเขาเปิดเรียนแต่ก็ต้องกักตัว
เออ หล่อมาก ลูกมาถูกงาน
เจ น่ารักเยอะๆเอาไว้น่ารัก
น้องเจ น่ารักที่สุด
อุ้ยหล่อตัวจริงหล่อมากเลยอ่ะ
เออน่า เคยเห็นเจมส์เปล่าไม่เคยหล่อมาก
อุ้ย
งานอวยต้องมา
เฮ้ยงานอวยต้องมา
งานวัวต้องมา
งานอวยต้องมา อุ๊ย
อะไรนะ
ทำไมหล่ออย่างนี้ไม่เคยเจอเลยอ่ะ ประทับใจมากเลยค่ะเจอครั้งแรกประทับใจที่สุดเลย หล่อมาก
พอมาเจอตัวจริงอุ้ยไม่เหมือนในคลิปเลยเนาะ
น้องค่ะน้องมาถูกงานเลยค่ะ
ไม่
colorful ค่ะทำไมน้อง
เจมที่บอกมาเช้าดูไม่จบอ่ะลืมตอบว่าอ่อน
สร้างสร้างใช่ไหมเนี่ยสร้าง
อุ้ย เฮ้ย
แค่สิบหกนาทีโอ้ไม่จบ
นิโกะชมยังนิโกะคลิปเมื่อเช้าใช่ไหม
เกมยอ
อะไรนะ
คลิปเมื่อเช้าคลิปเมื่อคืน